คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้เราก็มากันอีกครั้งนะครับผมกับเกมตีตุ่นนะวันนี้เรามี point เริ่มต้นนะครับผมอยู่ที่หกร้อย point นะครับก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคมา ขอเริ่มที่ สองจุดห้า ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ ไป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  โอเคห้าสิบสวย มามานี่ไงเจ็ดสิบห้าครับผม ดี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  โอเคห้าสิบครับ เอาเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ย อืม โอ้โหแม่งคนมีคนเขาตีแบบว่าตัวใหญ่ๆติดกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ดูทรงวันนี้ดวงผมเองไม่น่าตีติดว่ะพวกตัวแบบนั้นนะครับ อืมตอนนี้ก็พยายามตีแบบว่าตัวธรรมดาธรรมดาอยู่นะครับผมยังไม่ได้แบบว่าเมาตั้งเป้าจะตีตัวใหญ่เท่าไหร่นะ เพราะดูทรงแล้ววันนี้ก็ถือว่าเข้ายากพอสมควรนะเอาจริงๆอืมแต่ตอนนี้ก็บวกดีอยู่อยู่ที่เจ็ดอ่าเจ็ดร้อยสามสิบนะครับผมก็เพิ่มมาร้อยหนึ่งนะ ตอนนี้ผมก็ตีสองจุดห้าไงเออก็ประมาณนี้ผมว่ามันก็โอเคนะครับผม โอเคมาอยู่อ่ะขอเพิ่มห้าเลยกันมาลองเสี่ยงดูครับผม ไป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  โอเคร้อยหนึ่งจากตัวนี้ครับ เฮ้ยวันนี้จริงๆตัวตีตัวธรรมดานี่ก็ได้เหมือนกันนะไม่ต้องแบบว่าถึงขั้นตีราชาเนี่ย มันก็โอเคนะครับเนี่ยดูดีบวกมาสามร้อยแล้วเนี่ย ไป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  อืมไม่ต้องตีตัวใหญ่ก็พอเล่นได้นะวันนี้ โอเคโอเค โอเคตอนนี้บวกมาสี่ร้อยแล้วทุกคนซึ่งเอาตรงๆอ่ะผมสำหรับผมมันถือว่าโอเคมากแล้วนะครับ อืมเอ้าเดี๋ยวเริ่มลดงี้ดิ โอ้โหเริ่มลดเฉยเลยว่ะ อะไรละ กระต่ายไม่เข้านะครับผมมาเยอะขนาดนั้นไม่เข้าได้ไงวะ โอเคขอลองเพิ่มดูแล้วกันนะผมเป็นสิบดูแล้วกันนะครับ มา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  เอาไม่เข้าเลยทีนี้ โอ้หนักเลย เหลือสี่ร้อย โอ้หมกส่งไม่มา โอเคกระต่ายมาครับเอ้ยนี่ไงทวินมาแล้วครับผมโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ก็อยู่ที่พันสองนะถ้าต่ำกว่าพันหนึ่งผมพอเลยแล้วกันนะครับ มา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  อืมดูทรงต่ำกว่าโอเคงั้นก็ขอพอเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะวันนี้ก็น่าจะได้แค่พันเดียวทุกคนไม่น่าได้เพิ่มมากกว่านี้แล้วมั้งเออ เอาโอเคก็เรียบร้อยครับผมวันนี้ก็ได้มาที่หนึ่งพัน point นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะบวกมาถึงสี่ร้อยนะครับผมก็ถือว่าอ่ะ โอเคอยู่แล้วกันนะทุกคนในคลิปนี้นะครับจริงๆผมสามารถพอได้แต่พันหนึ่งในรอบแรกก็แหละวันนี้ตีธรรมดาก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะครับผมไม่ต้องเป็นตัวใหญ่ก็ได้นะก็ถือว่าวันนี้ก็บวกดีอยู่นะครับงั้นวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เป็นเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย